สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับลักษณะอากาศวันนี้ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด โดยหลีกเลี่ยงการทำงานหรือการประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานไว้ด้วย ในขณะที่มีลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วย สำหรับลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ในส่วนของการพยากรณ์ฝนสะสมในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด และวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดการณ์ว่าในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้ บริเวณประเทศไทยตอนบน รวมถึงในพื้นที่ทางด้านภาคใต้ตอนบน แนวโน้มในเรื่องของฝนยังอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างน้อย ส่วนมากการกระจายของฝนจะเน้นในพื้นที่ทางด้านภาคใต้ตอนกลางและตอนล่าง โดยเฉพาะในพื้นที่ทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันตกทางตอนล่าง ที่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองได้มากกว่าในพื้นที่ภาคอื่นๆแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์บางพื้นที่เท่านั้น สำหรับการพยากรณ์อุณหภูมิผิวพื้นประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด และวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดการณ์ว่าในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้ บริเวณประเทศไทยตอนบน รวมถึงในพื้นที่ทางด้านภาคใต้ ยังคงมีลักษณะอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันต่อเนื่อง เนื่องจากอิทธิพลจากลักษณะของความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนที่ยังคงปกคลุมในพื้นที่ทางด้านประเทศไทยตอนบน ในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้ ประกอบกับในช่วงนี้ โอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองในพื้นที่ทางด้านประเทศไทยยังมีค่อนข้างน้อย ทำให้ในพื้นที่ทางด้านประเทศไทย ในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้ยังมีลักษณะอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันเกิดขึ้นได้ต่อเนื่อง ในส่วนของการพยากรณ์คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดการณ์ว่าในระยะนี้ลมตะวันออกเฉียงใต้กำลังอ่อนยังคงพัดปกคลุมในพื้นที่ทางด้านอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน ทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันอยู่ในเกณฑ์กำลังอ่อนเช่นเดียวกัน โดยมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย พยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆของประเทศไทย ภาคเหนือ อากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่ง กับมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ส่วนมากทางด้านตะวันตกของภาค อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่ง กับมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ส่วนมากทางด้านตะวันตกของภาค อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบสองถึงสี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคกลาง อากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่ง กับมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ส่วนมากบริเวณด้านตะวันตกของภาค อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก อากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย อากาศร้อนโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน อากาศร้อนโดยทั่วไป โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ในระยะนี้บริเวณประเทศไทยยังคงมีลักษณะอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอย่างต่อเนื่อง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด โดยหลีกเลี่ยงการทำงานหรือการประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานไว้ด้วย ท่านสามารถติดตามข้อมูลพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ